แต่ว่าแบบผมไปขโมยขาตั้งกล่องแอร์มาเนี่ย จริงๆเนี่ย โอ้ย เราอยู่กับโปรเจกต์มูนฟอสมาชมอีก ซึ่งอันดับหนึ่งก็คืออ่าตัวที่พี่รักหรือเปล่าไม่รู้รอแลน เอ้ยแป๊บนึงผมลืมไปผมปิดเดี๋ยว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  ไม่ได้ยินเสียงพี่ก็ว่าอยู่พี่เสียง อ่าพูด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 สักคำหนึ่งสักคำ
อ่ะได้ยินป่ะ
อ่าได้ยินแล้วได้ยินแล้ว เราอยู่กับพี่ฟีโน่นะครับคนดูพี่ฟีโน่จาก เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ที่เรารัก
พี่ อะไรไม่ไม่อยากใช้ Discord ใน iPad นะ
ก็ stream แบบแม่งกากเกินนะพี่
โอ้ เออเอาตั้งให้ดีหน่อยพี่ผมพี่
อีแบบนึงดีให้ผม
เอาตั้งให้มันคนที่อยู่นี่แหละ ที่แบบที่มันคนที่มันนี้หาตั้งก็
เนี่ยขาตั้งอยู่เนี่ย
จอ
ใช่
ทำไมมันต่างจังวางวางวางให้มันตรงหน่อยเออเออเออ อืมจอยิ่งสว่างอยู่
ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเพิ่มเสียงพี่ป่าวะคนดู
อ่า
ได้ยินเสียงพี่ป่าวะผมผมต้องไปเปิดไลฟ์อีกจอนึงไปนั่งดูเนี่ยว่าเสียงพี่มันชัดหรือเปล่า น่า test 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 แป๊บนึงนะผมไปเช็คเสียงใน stream ก่อนนะ เราอยู่กับโปรเจกต์มูน
ไหน
ที่พี่เห็นไหมในกล้อง
เห็นแต่ว่า
อืม
จอสว่างนิดๆเฉย
สว่างสว่างดีคุณ ไม่ได้เช็ดกล้องอะแป๊บนึงนะถอดเสื้อตัวเองแป๊บนึง
ๆมันมองผ่านกล้อง
เฮ้ยสวัสดีครับคุณปอนครับ
สว่างมากเลยอ่ะ
อ่า
หมายจอ iPad อ่ะ
ดีขึ้นยัง
จะดีขึ้นแล้ว
สวัสดีครับผมคุณคุณเพชรนะครับคุณเพชรคุณปอน
อ่าเอาเลยเอาเลย
อันดับหนึ่งคือโรแลนด์พี่ เห็นไหมโรแลนด์
โอ้อยู่แล้วพี่ไม่แปลกใจเท่าไหร่
ดอนดอนกิโฮเต้ได้ที่สามตัวที่พี่รักได้ที่สิบ
อันนี้อันนี้พี่อืมถ้าเกิดเองในโปรเจกต์โมจริงมันก็ประมาณนั้นแหละ
สามตัวที่พี่รักได้ที่สิบ
อันนี้อันนี้พี่
โอเคโอเคไม่ไม่พี่มันเบาหน่อยไม่ไม่เป็นไร
พี่ก็จะ พี่ก็จะไม่ค่อยรู้ในเรื่องของฝั่ง ของภาคก่อนอย่าง Library of Luna กับ เอ่อกับ L Corp อ่ะ
อ่าแต่
เพราะว่าพี่ไม่ซื้อเกมมาเล่น ไม่มีตังค์
แต่แต่พี่แต่พี่เล่นลิมบัตใช่ไหม
แต่เพราะว่ามันเกมฟรี
อ่าเพราะมันเกมฟรีใช่ใช่ใช่ไม่มีใครไม่รักเกมฟรีพี่ เกมฟรีดีเสมอถ้ามันไม่ใช่เกมหมา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าสวัสดีครับคุณปอนฮับนะครับถ้ายังอยู่กับเราอยู่พิมพ์ข้อความมันสักนิดโอ้มีคนเข้ามาแล้ว ใครอะ อ่าโอ้ยพี่วิน
โอ้ ย
โอ้ โอ้มีแค่สิบหกตัวเองเหรออ๋อสามสิบสอง
โอ้ย อ่าอืมมันมันมันก็
ชีซี
ถ้าให้เลือกมันก็มันก็ต้องเอาตัวเสือ เนี่ยเอาตัวเสือ
อ่าขอเหตุผลหน่อยครับมีมีเหตุผลไหม
รู้สึกชอบบุคลิกเอาเป็นการส่วนตัว
อ่าแล้วพี่วินล่ะครับ คุณรู้ไหมอีกจอหนึ่งถ้าแกไม่เล่นอารีนาพี่วินก็ทำอะไรสักอย่าง
ฮะ คือคือคืออะไรอ่ะไม่รู้ไม่รู้จักเลยนะ
ไม่รู้จักเหมือนกันพี่ผมไม่ได้เล่นเกมค่ายนี้ไอ้อะผม
ไอไอฝั่งขวานี่มัน มันฉลาดเกินไปวะ
อ๋อ
มันอยู่ห้องสมุดชั้นอะไรนี่แหละลืม จำ
แต่ถ้ามันอยู่ห้องสมุดก็แปลว่ามันเป็นหุ่นยนต์อะดิ
เออมันก็ไม่หมายความว่าทุกคนเป็นหุ่นยนต์เออเออก็ส่วนใหญ่
เออเออ สรุปเอาซ้ายใช่ไหม
โอเคเอาเป็นว่าฝั่งซ้าย
อ่าเอาซ้ายครับ
อาตุส
ฮะ
โอ้โอ้มีเนิร์กโอ้ <laughs> ซ้าย
ซ้ายเหรอ
รู้เปล่าไอ้ซ้ายนี่มันเป็นมัมมี่แห่ง Library of Luna เลย
โอ้ โอ้ยอีแค่กองลม
โอ้ย
พี่เห็นนี่ไหมพี่เห็นตรงนี้ไหม
โอเค
โอ้
เกือบได้ถอดเล็บเลยอะแต่แต่พยาบาลหมออะแกบอกว่าให้กรีดน้องออก
โห
อ๋อพี่เองก็เลยถอดเล็บมาแล้วรอบหนึ่ง
แต่พย พยาบาลพยาบาลไม่ได้กรีดอ่ะพยาบาลไม่กรีดเล็บอ่ะไม่ได้กรีดเอาหนองออกไงแกดึงแกตัดเอาเล็บผมออกไอ้เหี้ยโคตรทรมานยายาชาไปยังปวดปวดอ่ะพี่คิดดูดิ อ่าซ้ายใช่ไหมซ้ายใช่ไหมซ้ายใช่ไหม เออพี่วินแกอยากออกอะไรก็ออกมาได้ตัวละครไหนน่าจับ
เฮ้ย เนี่ย
เล่นไม่เป็นนะดูไม่เป็นด้วย
กาลีกับกา
ตัวเลย
กาลีกับอ๋ออันนี้ไม่ใช่อันนี้ยังกาบูรานี่หว่า
กาบูล่ากับแองเจล่า
เออ เอาร่างกาบูรามา กับแองเจล่า อืม
พี่
อืมเลือกยากว่ะ
พี่ชอบสาวทรงแบดไหม
แองเจล่านี่มัน มันก็มันก็ดีแต่ว่าขวามันก็เท่นะ ที่ชอบดีไซน์มันเท่ไงส่วนตัวเพราะ อี จี โอ มันอ่ะ
พี่พี่วินพี่วินชอบพี่พี่วินชอบสาวทรงไหนเอาทรงนั้นเลยพี่
แต่ซ้ายมันก็แบบ อ่ะพี่ให้ซ้าย
ผมไม่รู้ครับ
แองเจล่าดีกว่า
พี่วิน
ซ้าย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 
อ่าอ่าซ้ายซ้ายซ้าย อะไรอะมุก
โอเคพอซ้ายที่ชอบ
ซ้าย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 
งานส่วนตัว
พี่วินพี่วินโคตรไหวเลยอะ
ไอ
ต้องซ้ายอยู่แล้ว
ผมสั้นชอบซ้ายเป็นผู้หญิงใช่ไหม พี่วินเนี่ย
หมดละไม่เห็นคนทีละเล่นกันต่อ
เฮ้ยไอ้เหี้ยอ่า Purple Tear กับ
คนผิวสี
อืมซ้ายแล้วกัน
อ่าโอเคครับ ยี่สางเจ๊ก
โอ้ยโอ้ยจีริสกับยีเซง
มันอ่านว่ายี่สางพี่มันเป็นภาษาจีน
เอา เอาไงดี เอาเอายีแล้วกันยีเซง
ไม่รู้
ซ้าย
คือถ้าไปจัดอาหารไทยฮาโรแลนด์
ไอโรแรง ไอ้โรแรงกับพี่เขย
โอ้ยผมเผลอกดไปแล้ว อะไรอะโรดิออนกับ
เอนเจลิก้าเอาเอนเจลิก้าไปเลย
ไอ้ โอเคครับ เดี๋ยวตานาจัดระดับอาหาร
ภรรยาไงภรรยาโรแรง
เอา
อ้าว
เอา
ไอ้โดนเกียงโดนเด็กเกียง
What the fuck เอ้ยเดี๋ยวเนี่ยสามบี The fuck เดี๋ยวผมว่ายังไงมันก็ไม่พ้นไอ้นี่หรอกว่าผมว่าเราไปจัดอาหารกันดีกว่า มันแบบ อันนี้แกได้เล่นคนเดียวอ่ะแกได้กระดกลิ้นไอ้กระดกแว่นอ่ะ แต่อันนี้เนี่ยผมอะกระดกแว่นของจริง พี่เห็นไหม
อันนี้คือ
อันนี้คือจัดระดับอ่าสตรีทฟู้ดนานาชาติ
อ๋ออันซ้ายคืออะไร
อันซ้ายเป็นอ่า
ของพี่
เจียนเจียนปิง มันจะเป็น
ที่ให้ขวา
มันจะเป็นแป้งมันจะเป็นแป้งจีนที่มีไข่มีเนื้อแล้วก็พับๆเหมือนเหมือนเคฟอะ
ชอบขนม ที่ชอบที่ชอบขวามากกว่า
ขนมเบื้องเหรอ ผมชอบซ้ายนะมันให้เหมือนเคฟดิ
อ่า เหรอ
อืม
แต่ชอบกรอบๆแบบขนมเบื้องมากกว่า
โอเคอ่า พี่วิน
ขวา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 ชมขวามากกว่าซ้ายไม่เคยกิน
อืมเขียนมันเป็นขนมมันเป็นอาหารจีนพี่ อ่าหมูปิ้งโบราณกับโอ้
อืม
โอ้
โตเกียว พี่ชอบโตเกียว
โตเกียวหน้าโรงเรียนที่บอกว่าใส่หมูใส่เนื้อเยอะๆมันไม่เคยได้เยอะๆจริงๆเว้ยพี่มันคีโม
มันคือ
อันนี้
มันคือโตเกียวเอ้ยมันคือโตเกียว
เออ มามามาพี่วินพี่วินมามามาสักคันหนึ่งมา
ชอบหมูปิ้งอ่ะ ชอบชอบกิน
หมูปิ้งผมก็ให้หมูปิ้ง
ไหนข้าว
ผมให้หมูปิ้ง ตาอีสานชนะเอาไปหมูปิ้งเพราะว่ามันอร่อยมันมีข้าวกินด้วยไม่ใช่หรอก ผัดซีอิ๊วกับลูกชิ้นทอดครับ
โอ้ ชอบลูกชิ้นหมูน่อง
อ่าขวาลูกชิ้นทอด
ไอเชนี่คอมมอนอ่าขวานะ โอเคสารการันตีขวาครับคุณดู อุ้ยบัวลอยกับโดรายากิผมว่าบัวลอย
โดรายากิ
ผมไม่ได้เป็นโดเรมอนอะ
อันนี้เลิกกันเลย สักอย่าง
พี่เคยฟังไหมบัวลอยไอ้เพื่อนยากไอ้ยังเราร้องเรายังไม่ได้ลิขสิทธิ์ พี่ดูดิผมผมแม่งนายอย่างฮา
ไม่เคยไม่เคยโกลัวลิขสิทธิ์ มีแต่คน
ไม่พี่
ที่คนเขากลัวไม่ใช่ลิขสิทธิ์แต่เป็นการติดเหลือง
ติดเหลืองก็คือลิขสิทธิ์แหละ เอาอันไหนพี่พี่วินเอาอันไหนผมให้บัวลอยผมชอบอร่อยเคยทำตอนเด็กๆ
ที่โดเร
ลอยบัว
โดเรกิอร่อย
ไม่เคยเคยกินแต่ ขนาดนั้นชอบบัวลอยครับ
อืมพี่วินบอกบัวลอยนะครับคนดู
บัวลอย
เรามี ขนมเบื้องกับไข่ปิ้ง
ขนมครก เหรอ
ขนมครกใช่ใช่ขนมครกไข่ปิ้ง
โอ้ต้องซ้ายอยู่แล้วปะ
เอาขนมครกพี่ชอบขนมครกพี่ชอบซื้อตรงตลาดนัด
ซ้ายพี่
สู้สู้จ้า
ตลอดเลย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมจัดมุมกล้องใหม่ก่อนไอ้เสียงมันจะเข้าไหมก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย
ตอบอะไรดี
อุ้ยอ๋อแม่งพับคุณนึกว่าแม่งหลุดไอ้
น้องโมอ่ะ
นะ ครับ
คุยกับคนทางไหน
หมูในจอพอ ตำบักหุงแล้วก็ราเมง
มันกับผม
โอ้ยพี่ไม่ต้องพูดเลยพี่วินผมรู้ว่าแกไม่ใช่คนในจอพอ เจ๊จะวันไหนตำบักหุงแล้วก็ราเมงไอ้ผมไม่ตำบักหุงของโปรด
ราเมงราเมง
ราเมงราเมง
โอ้โอเคครับเราคนในไอ้ผมคนอีสานนะ เรามีข้าวขาหมูข้าวมัน
เมียมันมีแต่
ข้าวมันไก่กับอะไรอ่ะ
ไก่ ข้าวมันไก่กับข้าวขาหมูพี่
พี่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 
ผมให้ข้าวขาหมู
พี่พี่โอเคทั้งสองอ่ะ พี่แบบกลางๆทั้งสองเลยอ่ะ
ผม ผมให้ข้าวขาหมู
เอาไงดี
ผมให้ข้าวขาหมู ที่วิน
ข้าวขาหมู
น่ากินจังเลย
ข้าวข้าวนั่นแหละ
อ่าข้าวขาหมู
จริงๆก็ชอบข้าวมันไก่เหมือนกันแต่ต้องข้าวขาหมู
เออบางแบบเอากลางๆ
เห็นไหม
หอยทอดเอ้ยหอยทอดอร่อย
ใช่ วันนี้บุรีปะเนี่
อ่า
หอยทอด
ย
ไม่อันนี้ไอ้เจนี่มันไม่ใช่ไข่นกกระทา
หอยทอดกับอะไรอ่ะ
มันมันคือขนมไข่นกกระทาเย่
หอยทอดกับเปาปลาเค็ม
ไม่พี่มันคือไอ้มันคือมันทอดอะพี่มันคือมันทอดเวอร์ชันมันหวานน่ะ
อ๋อ อ๋อหอยทอดหอยทอด
หอยทอดกับ
ไม่ต้องไม่ต้อง
มันทอดเวอร์ชันขนมหวานนะพี่ต้องไปดูในไลฟ์มันถึงจะอ่านได้ แต่ไอ้เหี้ยผมว่าผมชอบอันนี้มากผมว่าคือตอนนั้นผมเคยกินอะหอยทอดวันนั้นอะกินจนเลี่ยนเลย
หอยทอด พี่ชอบหอยทอดมากกว่า
แต่ว่าเนี้ยผมชอบดีมันของหวานพี่วินว่าไหน
ไอ้ขวาครับ
โอเคครับ เฮ้ยอันนี้อยากเล่า ไอ้ ไอ้มีรุ่นพี่ท่านหนึ่งที่ผมรู้จักแถวบ้านเนี่ยเลยแกแบบเฮีย แกมีครั้งหนึ่งแกมาเล่าต่อให้ผมแกบอกว่าแกโดนใช้ไปซื้อน้ำปลา แม่ของแกบอกต้องซื้อทิพรสเท่านั้นไม่งั้นไม่อร่อย ไม่จริงไหมวะมันเค็มเหมือนกันนะเปล่า
อะไรที่แบบมัน
เอาเขาปิดไมค์ไปทั้งคู่อะ
เดี๋ยวไปเข้าน้ำแป๊บนึง
อ๋ออ่าแล้วแล้ว พี่วินอันไหน
โป
ทาโก้กับ
กับ คาโก้
ใช่
ชอบทาโก้ นี่ชอบกินอะไรอ่ะ
ไม่เคยกินทาโก้สวัสดีครับผมคุณซันชายคุณตะวันคุณซัน
แมรี่สวัสดีครับ
เด็กครับเปิดไมค์ได้ครับเพราะว่าเราแค่จัดอันดับอาหารในอูฟูฟู เนี่ยหายใจไม่ออก ผมไม่เคยกินทาโก้
เปิดมาเปิดไมค์หน่อยครับพี่ครับ
พี่ฟีโน่แกไปเข้าห้องน้ำอุ้ยเชี่ยแม่งบัตรประชาชนตก ไอ้ที่นี่มันคือไก่บดป่ะไก่บดแล้วก็มาทอดแล้วว่ามันหมูวะ หมูโคโลโคโลเกะเออมันคือหมูบดทอดป่ะถ้าจำไม่ผิด แต่ว่าทำไมต้องเป็นทาโก้เบลได้เข้าใจเหรอ
ไม่รู้อะ
อ่างั้นเราไปทาโก้เลยกันนะครับเพราะว่าสารไม่กล้าเลือกเอง
เปิดไมค์ได้ไหมครับ
แล้วอุ้ย หมึกย่างกับพิซซ่าเวียดนามพี่เคยกินป่ะบานตั้งเหนินน่ะ
แมรี่แอร์ ผมชอบเปิด พี่ไม่เคยกินพิซซ่าเวียดนามอ่ะ
พิซซ่าเวียดนามมันจะเป็นเหมือนพิซซ่าพี่แต่มันมันเปลี่ยนไปกุ้งฝอยแล้วมันก็จะกรอบๆเป็นแล้วเป็นไข่อะ แต่ถ้าผมว่าชอบมันไหนมากกว่าผมชอบมันนี้ คุณตะวันพิมพ์เอาใช่ไหมครับอ๋อเขาพิมพ์เอา สวัสดีครับพอดีตอนนี้อยู่ข้างล่างเลยเปิดไมค์ไม่ได้อ๋อโอเคครับ
อะไรนะ
อ๋อเขาบอกว่าเขาอยู่ข้างล่างบ้านเขาเปิดไมค์ไม่ได้ ส่วนตัวผมให้หมึกย่างหมึกย่างมันเป็น
ว่างว่าง
signature ประเทศไทยดิ
ย่างย่าง
ฮะ ใครพูด
พี่ฟีโน่
มามาแล้วเหรอครับ
เออเขาเขามาแล้วเขามาจากห้องน้ำแล้วเขาอยู่มหกเฮ้ยพี่วินอยู่มไหนวะมห้าปะ
ยับยับ โมหกโมหกโมหก
เออโอเคงั้นก็เท่าๆกัน หมึกย่างสองคนแล้วครับ คุณตะวันสนใจจะเรียกไหมครับ ไอ้เหี้ยผมหายใจไม่ออก
ฮะ บ่กินเหรอ
อุ้ย
เออ
โอ้ยแฟนพี่วินมาโอ้อิจฉา
ฮะ
โอ้ยแฟนพี่ไม่ใช่เหรอ
แม่กู
โอ้ย แป๊บหนึ่งจัดมุมกล้องใหม่รอบที่ร้าน เห็นไหม
ชวนตีนให้คนดูด้วยน้องเอ้ย
ครับ
ยิงเล่นอารีนาอยู่บนอ่ะ
จะเล่นลาลีน่าทำไมวะ
ผมไม่กล้าเสี่ยง
ชอบ
โอ้โหเฮ้ย ขาตั้งกล้องลาวๆเงี้ย ผมว่าให้หมึกย่าง
ได้
เรื่องอะไร
หมึกย่างแล้วกันเพราะว่าพิซซ่าเวียดนามมันไม่ได้ common เฮ้ย
อืม
มันคืออะไรอ่ะทวีกิม ไม่เคยกินว่ะ
นี่โคตรสว่างเลยมองไม่เห็น
ซ้าย จริงจริงจริงซ้ายดีกว่ากินน่ากินกว่า
ขอ
เออเอออะไรอ่ะ ไอ้ ไม่รู้เลยแต่พูดว่าขวาหรือซ้ายดี
ซ้าย
ผมว่าซ้าย
ตอนนี้ไม่รู้แล้วตัวเองอยู่
ซ้ายไหมเพราะว่าขวาเราไม่กินอ่ะ
ขวาคืออะไรอ่ะ
มันเป็นเหมือนผักชุบแป้งทอดของคนเกาหลีอ่ะมันไม่ทวิกิมอ่ะ กิมน่าจะเป็นเพราะผักนะ
เออซ้ายซ้ายซ้าย
ภาษาเกาหลี
มา
อ๋ออ๋ออ๋อ
มา อะไรอ่ะมองไม่เห็น
หอยทอด หอยทอดกับหงเฉาโลหงเฉาโลหงเฉาโล
อะไรซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายหอยทอดป่ะ
ใช่
ขวาคือ
หอยทอดอันนี้คือหมูตุ๋นพะโล้แบบจีนพี่มันจะหวานแบบหวานเลี่ยนอ่ะ
อ๋อ
เขาชอบกินกับพริกกัน
ไม่เออเออ มันงานกลางๆทั้งคู่อ่ะเอาขวาเลย
เออ ผมไม่ขวาให้พลังงานเยอะ พี่วินอันไหนพี่วินหอยทอดเหรอ สามแตกอะ donate มา รอ donate ยี่สิบบาทห้าบาทผมก็ยอมนะครับผมคะแนน donate หนึ่งบาทสามารถเปลี่ยนได้ทุกบาทนะ donate ผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมเอ่อ
โดเนทแค่คำตอบเรื่องนี้
ศูนย์แปดสามแปดห้าศูนย์หนึ่งหกสองเจ็ดนะครับคนดูสามารถ donate มาได้พร้อมเพย์เลยนะครับ ผมว่าขวาขวาสองละขวาสองแล้วคะแนนกลางๆแล้วถ้าคุณตะวันเลือกก็จะเป็นคะแนนสาม พี่กูดูทรงไม่วินไปหาแฟนละงั้นไปขวาแล้วกัน
เออช่วงนี้มีโลมากีอะไรน่าสนใจป่ะ
เปาปาจีไม่เคยกินอ่ะเอ้ยยากิโซบะก็ไม่เคยกินแต่เขาบอกว่ามันไม่รู้ดิไม่เคยกินอ่ะ
อันไหนอันอันไหนอันไหนยากิโซบะกัน
อันนี้ยากิโซบะ อันนี้เปาปาจิ
อ่าซ้ายอ่ะ
ซ้ายซ้ายซ้ายปานิปุรีไม่ได้
ไม่ใช่ปานิปุริพี่มันคือเปาปาจิ
คืออะไรทั้งสองอย่างไม่รู้จักเลยเอายากิโซบะแล้วกันพอได้อยู่
มันคือมันคือขนมปังอินเดีย ไม่เคยกินทั้งคู่ครับสารสารได้หมด
เออเลือกอันไหนก็ได้อะไม่รู้จักเหมือนกัน
ไดฟุกุกับโอเด้งโอเด้งมันคือเหมือนไอ้นี่ป่ะไอ้
เฮ้ย
ลูกชิ้นเสียบไม้ต้มอ่ะ
อ๋อเออนี่รู้จักรู้จักพวก
ไดฟุกุไม่เคยกินเคยเห็นเคยเห็นแบบผ่านหน้า
ไม่ได้ฟุโกะฟุโกะได้ฟุโกะ
ขวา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 เอาขวา
ร้านหลายครั้งมากแต่ไม่เคยกิน
อะไรพูดดีว่า
โอเคครับ แม่ไม่ยอมซื้อให้ผมก็ไม่ได้ว่าหรอกเพราะว่าบ้านก็ไม่ได้มีฐานะอะไรกันนะฮอทดอกฮอทดอก
มาเนี่ยหมูปิ้ง
ถามว่าในอิ่มท้องว่าหมูปิ้ง
ขวาขวาขวา
ขวาสามคะแนนเนี่ยผมคุณตะวันยังไม่ได้ตอบเลยเรามีกระบับ ครับผมว่ากระบับอร่อยกว่าข้าวกระบับอร่อยกว่าข้าวหมูแดง
กระบอกอร่อยกว่ากระบอกอร่อยกว่า
เออกระบับอร่อยกว่า ละสามสิบบาทอิ่มอ่ะเอ้ยไม่รู้ไม่รู้นะอิ่มได้ยังไงอ่ะ
ดื่มน้ำเยอะๆเดี๋ยวมันก็อิ่ม
เออ ไอ้เหี้ย
อันไหนอันไหนก็ได้อันไหนก็ได้เอา
น่ะสอง เรามี soft cream กับ grilled chicken ไก่ย่างแดงไก่ย่างหน้าโรงเรียน
ขวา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 
หาให้ขวาแล้วกัน ผมไม่ขวาขวาสองคะแนนละ
ขวาขวาขวา
ขวาสามคะแนนนะคุณดู เรามีขนมถังแตกแล้วก็ถังหูลู่ถังหูลู่เคยทำกินที่บ้านครั้งนั้นผมแบบ กินยากมากแล้วก็เคยไปซื้อกินที่เซ็นทรัลครั้งหนึ่งว่ายังมันกินยากที่หายเลยไม่แข็งแล้วมันก็แทงปากไอ้อะ รอระยัน
โอ้ซ้ายมา
ผมให้ขวาครับขนมไทย
เออพี่ให้ซ้าย
พี่วินน่ะ ไปคุยกับแฟนนี่ก็ จำจี้มะเขือเปราะแปะกะเทาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเอาเอาซ้ายเอาซ้ายเอาซ้าย
โอเคครับ เรามีโจ๊กกับปลาท่องโกอุ้ยอาหารเช้าทั้งคู่เลย อันไหนอิ่มผมว่าโจ๊กทำง่ายอ่ะโจ๊กปลาท่องโกอ่ะคือ common ของชาวจีนในไทยไป
บังโกบังโกพี่ชอบบังโก
ผมชอบปลาท่องโกแม่งหวานตอนเช้า สองคะแนนสองในสามเพราะเหมือนกับว่าคุณตะวันยังไม่ตอบ หรือเปล่าโอเคคุณตะวันยังไม่ตอบ
อ่ามีปัญหาไหมถ้าเกิด <laughs> น้องคิดว่ามีปัญหาไหมถ้าเกิดตอนนี้พี่เล่น Roblox ไปด้วยพร้อมกับอันนี้กับน้องไปด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีเบตได้เราได้หมดเลย โอ้เอาปลาท่องโก
ช่วงนี้ Roblox ไม่ค่อยมี map เลยน่าสนใจเลยอ่ะ
งั้นก็ไปเล่นเอ่ออุ้ยมาล่ากับยากิโตริ
นี่วงเวียนกับ map Limbus Company กับ map Heaven Arena เนี่ย
กู ชอบทั้งสองเลยวะ
โอ้ยผมชอบมาล่าชอบอะไรเผ็ด
อะไรอ่ะอันนี้ มันมีอะไรอ่ะ
ๆมีเอ่อไก่ย่างญี่ปุ่นกับพริกไอ้หมาล่าไทยเอ้ยหมาล่าเจ๊กหมาล่าจีน เมื่อเช้าผมก็ทำหมาล่ากินไปเหี้ยเผ็ดชิบหายเลย มันไม่เผ็ดหรอกไอ้เหี้ยแม่ง
หมาล่าแล้วกัน
หมาล่าครับอ่าโอเคครับ เรามีอุ้ยมันตู่ มันตู่มันตู่มันคือภาษาจีนอ่ามันจะคนไทยเรียกว่ามันดู มันจะเป็นเกี๊ยวเล็กๆอ่ะ
ไอ้ไอ้ขนม เอา
แล้วเนี่ยมัน
ฟังฟังฟัง
มันเป็นเกี๊ยวเล็กๆเว้ยพี่เกี๊ยวเล็กๆที่แบบจิ้มน้ำจิ้มที่เรากินมันตามเซเว่นอ่ะเราซื้อมากล่องละสี่สิบสามสิบ
อ่า
อันนี้ก็ลูกชิ้นทอดที่ผมเคยขายชอบผมให้อันนี้เป็นพิเศษ
ให้ขวา
เออไอ้ลูกชิ้นแหละ
ลูกชิ้นบินครับ
จริงแหละ
ไอ้ซ้ายไม่ชอบ
เรามีดังโงะกับซาโมซ่า ซาโมซ่าก็เหมือนกะหรี่ปั๊บอะแค่ข้างในมันยัดไส้อะไรสักอย่าง
ให้ขวา
ให้ดังโงะครับ สองเสียงจากสามดังโงะชนะ
ให้ให้ดังออกดังโง่ดังออก
ช็อกโก้บานาน่ากล้วยครับช็อกโกแลตแล้วก็เบปุรี
อะไรอ่ะ
ปุรีอ่ะจะแปลว่าข้าวในภาษาทั้งแถบอินเดียเว้ย ใช่ปะวะ
ข้าวปานิปุริ
เออหรือเปล่าน่าจะ
แล้วแล้วแล้วแต่เองเลยพี่ได้หมดพี่ไม่รู้จักไม่เคยกินแบบ
ได้หมดอ่ะ
ผมว่าให้ขวาเพราะว่าถ้าบอกว่าไหนเราคุ้นชินผมให้ขวา ถึงยังไม่เคยกินก็เถอะ ขนมปังเมลอน กับราดหน้า พี่เชื่อไหมว่าราดหน้าเวลากินเขาไม่เอาถ้วยไม่ให้เอาถาดไป เขาให้เขาให้ราดหุ่นหน้าคุณแล้วเขาก็ให้ค่อยๆเดินลงมาแล้วเขาแล้วค่อยไปกิน
เดี๋ยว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 
เออจริงๆแถวโรงเรียนผมไม่คิดกันนะจริงๆโรงเรียนเก่า
อะไร ลากหน้าจริงๆสมชื่อละ
เออราดหน้าเลยอ่ะ <laughs>
อะไรอ่ะพี่พี่ให้ซ้ายแล้วกัน
มันแค่ขนมปังเมลอนพี่ มันไอ
ก็ก็ใช่ไง
ไอราดหน้ามันคือเมนูที่ผมเกลียดมากตอนเด็กแม่งแม่งแย่มันน้ำมูกหมาไม่ขยะแตกไอ้เหี้ยในโรงเรียนอะ
เอ้ยแต่ว่าขนมปังเมลอนอร่อย
ผมไม่ซ้ายพี่วินนะ
เอ่อชอบขวาครับ
พี่ โอเคครับซ้ายชนะครับซ้ายซ้ายสองเสียงครับ <laughs> เรามี Korean Fried Chicken ครับ โอโกโนมิยากิ อันหนึ่งเมนูพลิกชีวิตคนในประเทศอีกเมนูหนึ่งคือเมนูยอดโคตรดังพี่จะเอาอันไหน
ไอ้ไอ้อันซ้ายคืออะไร
มันคืออ่า ของเหลือในบ้านเอามาสับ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 แล้วก็มาผัดผัดรวมกันเป็นเหมือนไข่ทอดอะพี่
ของอะไรนะมันเป็นเหมือนเป็นของตอนสงครามหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ที่จำประวัติไม่ผิด
แล้วอันขวาคืออะไร
อันขวาก็ไก่ทอดเกาหลีอ่ะ
เอาขวาดีกว่าชอบ
ขวาเหมือนกัน บีฟิโนเลิกเล่น Roblox ได้แล้ว
เอาขวาขวาขวา
ขนมเบื้อง
เขา
เอ้ยขนมครกแล้วก็บันหมี่
เพื่อเพื่อเพื่อ
ผมให้ขนมครก
โคกโคกโคก
ครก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 สองเสียงครกสามเสียง
เพราะ ของเขาอีกแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ผัดไทย
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี
ง่ายก๋วยเตี๋ยว
๋ยว <laughs> เรามีกูฟี่แล้วก็ไส้กรอกอีสานผมว่าให้ไส้กรอกอีสาน
เพราะเราเป็นคนอีสาน
เออเป็นคนอีสานแล้วมันนักหัวบิดามารดาจะบอก
เหี้ย
คนดูไม่รู้นะครับว่าผมเป็นคนขอนแก่นผมบอกว่าภาษาอีสานได้นะครับ ผมไม่ซ้ายพี่อะพี่ฟิโน่อะ
ที่ใส่ใจ
โอเคซ้ายสองเสียงซ้ายชนะยังไงพี่วินก็ให้ซ้ายอยู่แล้ว
อ่า ได้หมด
เสี่ยวหลงเปาแล้วก็ขนมไข่หงส์ โอ้
โคตรเกลียดเลยขนมขวา
เฮ้ย
แต่ที่เมื่อวานขึ้นนะกูบอย
ชอบนะมันกรอบๆดีอ่ะมันมันกรอบน้ำตาลมันหวานนะแต่ว่าอันเนี้ย อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนซาลาเปาอ่ะพี่แค่แป้งอ่ะข้างนอกอ่ะมันหนากว่าแล้วข้างในเป็นน้ำซุปร้อนๆนะพี่เวลากินอ่ะเขาจะแบบฉีกแป้งออกเทน้ำซุปแล้วก็ชิมน้ำซุปก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยตามด้วยตัวซาลาเปาเว้ย ผมให้ขวา
อันนี้อันนี้อันนี้พี่ให้ได้หมด
ให้ซ้าย
โอ้ยสายชนะ
เออ เลือกสักอันเลือกสักอันเอา
เอี้ย
โอ้
คอนด็อกกับข้าวขาหมูผมให้ข้าวขาหมูนะได้เป็นความอิ่ม
ข้าวขาหมู มันอ่าคิดว่าอร่อยกว่ากันส่วนตัว
หมูหมู
เนี่ยข้าวขาหมูกูก็หมูไอ้เหี้ยขากูก็หมูไอ้สัสไอติมแท่งโบราณกับบัวลอย ฮามากผมเคยผมเคยทำไอ้เหี้ยนี่กินที่บ้านเว้ย
ชอบบัวลอยอ่ะ
ผมเคยทำไอ้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อำนาจเด็กพี่กลับมา
ถูกใจคุณภรรยาแน่เลยจ้า
ในระหว่างเราระหว่างที่เรารอพี่ฟิโน่กลับมาผมอยากเล่าเรื่องนี้มาก ผมเคยทำไอโรลี่ที่บ้านเลย ตอนนั้นทำเป็นงานส่งครูเลยแบบเอ้ยครูครับครูครับแล้วก็แบบ ไอ้ที่บ้านนะมันไม่มีเครื่องทำแบบนี้ใช่ไหม เอาน้ำโค้กใส่ถุงมัดฝาถุงให้แน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็ใส่ลงไปใน หม้อนึ่งข้าวอ่ะพี่พี่รู้จักไหมหม้อนึ่งข้าวเจ้าอ่ะนั่นแหละ หม้อหุงข้าวอ่ะอ่า
อ่า อ่ารู้จักรู้จัก
แล้วก็เทน้ำแข็งกบแล้วก็เทเกลือแล้วก็เขย่า ผมเขย่าอยู่ประมาณสิบนาทีมั้งเอาออกมาเปิดชิมไอสัตว์ไม่เค็มไหม <laughs> ไม่เค็มได้ไงไม่รู้
เอาทำไมเป็นอย่างนั้นวะ
ไม่รู้ย่าตอนนั้นผมเค็มอยู่เลยอะ คลิปคลิปคลิปน่าจะหายไปแล้วแต่แบบโอ้โหวันนั้นเนี่ยฮากันมากอะนั่งทำอยู่หน้าบ้านแต่คุณ
สวัสดีจ้า
พี่เอาอันไหนพี่เอาอันไหนพี่ฟิโน่เดี๋ยวพี่ฟิโน่มาพี่จะเอาอันไหนผมผมให้ขวา
ชอบ ชอบซ้ายนะ เพราะขวามันเป็นไอติมก็ไอติมไม่เฉยอ่ะ
มันเคยไอติมโบราณนะพี่
ใช่ใช่เคยกินเหรออันละบาทมั้งแต่ก่อนซื้อกินนะ
เออแต่ก่อนแล้วบาทปัจจุบันนี้เราสองอันละห้าบาทแล้ว
โอ้โหแพง
แพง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 จริงเนี่ยสมัยก่อนสมัยแบบไอ้งานกีฬาสีอันละบาทครับพี่
อืม
เด็กไปต่อแถวซื้อซีกันวันละห้าแท่งสิบแท่งมานั่งกินกันอยู่เต็นท์กีฬาสีบ้านตัวเองไอ้เหี้ย ผมว่าเออผมให้ขวาก็ได้มันสองเสียงแล้วปะ ต็อกโบกิกับทาโกยากิ
เออครับถ้าไป
ต็อกโบกิคือแป้งเหนียวเหนียวพี่มันคือแป้งเหนียวเหนียวชุบซอสซอสญี่ปุ่นซอสเกาหลี อร่อยนะแต่ว่าทาโกะผมชอบกว่าว่ะ
เหมือนกันเหมือนกัน
อ่างั้นสองเสียงครับทาโกยากิ
เอาไปทำอะไรนะมาบอกนะ
ขนมเบื้องกับเกี๊ยวซ่าไม่เคยกินเกี๊ยวซ่าเคยแต่ไม่ชอบว่ะ ผมให้ขนมเบื้อง
เหมือนกัน
ขนมเบื้องไงเหี้ย
ขนมเบื้อง
ขนมปังสังขยากับ ก๋อยกวน What the f อ๋อ
อ๋อ
มันคือเกี๊ยวโบมันคือเกี๊ยวเวียดนามพี่ ซอสมันจะมันหวานมันๆอ่ะเหมือนเกี๊ยวเหมือนเกี๊ยวไทยอะ เหมือนสลัดโลอ่ะแต่ผมไม่ให้ขนมปังสังขยาว่ะ มื้อเช้าที่เรารัก
แล้วแต่เลย ขนมปังก็ได้
พี่ฟิโน่มาอย่างครับ อ๋อคุณตะวันว่าอะไร เกิดอะไรขึ้นในเรื่อง ผัดไทยอ่ะบัวลอย ครับคุณตะวันครับผมผมเพิ่งเพิ่งขึ้นมาอ่านนี่ครับ คุณตะวันอยากเรียกไหมครับอันนี้มีขนมปังสังขยากับกล้วยกวนนี่ก็คือ สลัดโลเวียดนามนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอมีข้าวก่อน
<laughs> ไอ้เหี้ยมากินข้าวสองสามทุ่มเลยนะ ตะกี้ขนมปังสังขยาอ่าสามเสียงแล้วครับผมฟิฟิโนแพ้ <laughs> ฟิฟิโนอยู่ ขนมปังขนมโอปันยากิอันนี้ไม่เคยว่ะปานิปุริพี่ปานิปุริ ไม่อยากเปิดมาก ขออนุญาตนะครับผมไม่ไหวแล้วโอ้ ผมกำลังดูคุณนายอยู่ อ่า ฟอร์มช่างอินเดียดิ มันจะมีของช่องไอ้นั่นน่ะงูเห่าหางกระดิ่งอ่ะ เนี่ย
อาชีวะอินเดียได้เปิดตัวพี่ใหญ่อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ คนที่จะมานำทัพในศึกครั้งนี้ คนที่จะทำให้โลกได้รู้ว่าอาชีวะอินเดียวิท